กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องพี่น้อง คุณพ่อป้ายแดง เกิดหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ในส่วนของทาง FC ของทางคู่จิ้น FC ของทางคุณแพรวพราว แล้วก็ FC ของทางพระเอกซันนั่นเองพี่น้อง ยกให้ทางพระเอกซันเป็นคุณพ่อป้ายแดงทันทีพี่น้อง หลังจากที่ได้เห็นคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ที่ทางพระเอกซันที่ได้พาน้องนาริตะเล่น อ่า ในส่วนของเครื่องเล่นนั่นแหละพี่น้อง แล้วในส่วนของที่ทาง FC เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาเว้าถึงเรื่องนี้กันทันทีบอกว่า อ่าทำหน้าที่ได้ดีมากว่าซั่นว่า ในส่วนของพระเอกซัน อนาคตได้เป็นพ่อป้ายแดงแน่นอนว่าซั่นว่า บอกว่าคุณพ่อป้ายแดงน่ารักจริงเชียวว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วในส่วนของอ่าคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์ของในส่วนของ FC ของทางบอสบิ๊กก็ไม่พอใจสิ่งนี้ทันทีบอกว่าอ่ามีสิทธิ์อิหยังมาเว้าในส่วนของว่าเขาเป็นพ่อป้ายแดง พ่อจริงๆเขาก็มีไม่สมควรมาคอมเมนต์แบบนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็เว้าถึงว่าในส่วนของพระเอกซันนี่ไม่จำเป็นต้องไปกับเขาทุกสถานที่ก็ได้ว่าซั่นว่า ปล่อยให้เป็นในส่วนของอ่าเรื่องครอบครัวของเขาบ้างว่าซั่นว่าอ่าบางท่านก็บอกว่าทำไมเขาจะไปด้วยกันไม่ได้ ในเมื่อทั้งสองเขาจะมีอนาคตร่วมกัน มันก็ต้องมีสักวันที่เขาจะต้องทำหน้าที่แบบนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลังจากนั้นพี่น้องบ่ว่าสิเป็นดราม่าเรื่องอะไรเนาะพี่น้องเนาะ ทางพระเอกซันก็ได้โพสต์แบบนี้ทันทีพี่น้องบอกว่าทำทุกวันให้มีความสุข ผิดแก้ไข ถ้าทำดีแล้วทำต่อไปว่าซั่นว่า ใช้ชีวิตและเวลาที่มีอยู่ในทุกวันให้มีความสุขว่าซั่นว่า ไม่เดือดร้อนใครทำไปเถอะ ทำในสิ่งที่เลือกที่เรารักว่าซั่นว่าพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าขอให้พรุ่งนี้ทุกคนพบแต่สิ่งดีๆครับว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้องอ่าในส่วนของเรื่องที่ทาง FC มาเว้ากันถกกันถึงเรื่องในส่วนของที่ทางพระเอกซันจะเป็นพ่อป้ายแดงนั่นเองพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นจังใดเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องนี้คิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้ในเด้อ สวัสดีจ้า